l จ e เย์ v e r y b o d y Hi, e v e r y b ดี y Hello, n ซวต t i n อ for f o o ท Today, 25 September, 2020 a ว์ซีบร i าแล o ชิฟฟอร์เจนละ o ู not ลู k to to burn because I hurry <marche> take your time it's hot and cucumber salad spicy okay okay สวัสด <announce> ีค่ะทุกทุกคนวันนี้วันที่25กันยาปี2020นะคะ 20, 2020ิบนะคะก็วันนี้เลิกงานเร็วค่ะมีงานแค่สองชั่วโมงก็เลยซื้อปลาซีบ้านะคะมามาปิ้งให้จรทานแต่ว่ารีบไปหน่อยก็เลยดูไม่ไปหน่อยเพราะว่าใส่ใส่เฮิร์บค่ะใส่สมุนไพรไปแล้วก็ทอดก็เลยทำให้ you know I put the herb on the fish while it's b u r n e d a little bit how taste John it's good yeah it s <S okay s Nice. <S okay and you see ไนร waiting for the fish too yeah n i c ์ see she waiting for the fish too หลังบ้านนะคะนี่จะมีดูจะมีตะไคร้หน่อยมันสะสมหลายปีแล้วค่ะขัดไม่ออกนะคะนี่ค่ะ สวนหลังบ้านเล็กๆค่ะนะ,ะก็นั่งทานข้าวถ้าอากาศดีหน่อยก็นั่งทานข้าวกันหลังบ้านวันนี้เป็นวันที่2ที่อากาศหนาวค่ะเมื่อเช้านี้8องศาพอสายๆหน่อยมีแดดก็13องศานะคะ,คะก็ก็ยังโอเคอยู่นะคะ,คะก็เลยพากันนั่งทานข้าวหลังบ้านค่ะนะคะคอนดิชันก็ตำแตงค่ะ ต้มแจงปลานะคะทานกับข้าวนะคะค่ะ How c h e p John is okay Sorry I hurry just some Oh sorry I forgot y u want v i n e g a y u want now no, worry. Okay Sorry แมวนั่งรอนั่งรอจอห์นคันคุณกินซัมฟิทสำหรับเธอโปรดอ๋อจอห์นเอาปลาให้ล, <Ooh. S 1> ลูกสาวเอาเอ่อดรอตเตอร์นิสวิคอลนิสซี่วิคอลเฮอนิสซี่ตอนนี้ไวรัสโควิดก็ระบ,บาดนะคะก็อยู่บ้านดีที่สุด ดดอกไม้นะคะบางคนเรียกว่าดอกบัลเล่ค่ะแต่จริงๆชื่อดอกอะไรนี่ฉันก็จําไม่ได้แล้วนะคะหลงลืมไปละเพราะว่าเหมือนผู้หญิงใส่กระโปรงเต้นบัลเล่ค่ะด <Okay. S 1> ูอจรทานอาหารไปก่อนนะคะเดี๋ยวไปเอา ลืมเอาขาตั้งกล้องมานะคะดูจอนทานอาหารวันนี้ซีบรานะคะฟรช I burn a little bit. <laughs> I wait for a fish, John. Keep a little bit for That's her. Yes, yeah, she eats. She finished already. She enjoys fish. Can you keep fit on here for her, please? มีความสุขวันนี้วันสุกนี้จะเป็นอาหารคือฟิตแอนด์ชิพนะคะของคนอังกฤษจะนิยมทานฟิตแอนด์ชิพหรือว่าฟิตปลาหนึ่งบางบ้านก็ทานปลานึ่งกับผักเนงนอค่ะบางบ้านเขาว่าทำปลานึ่งผักนึ่งทานกับครีมที่เขาทำขึ้นมานะคะบางคนก็มี เนยนมนะคะทำเป็นครีมลาดที่ผักกับปลานะคะ Nice เฮ Nice Come on That give fit to you uh, Come on Nice y yeah. e Be Nice come on that keep f i t to you put it down come on wait. yeah yeah. put it down and then she will come down nice come on นั่งรอที่บันไดนะคะ Nice come on okay yeah put down and she will come down <you> go. nice go down nicey go down maybe she food she eat food her cat เออเขาแคทฟูดอร่อยจอนมีความสุขให้กินปลากับชิป s ซ r รีไออืมไอคันมู ไม่ได้ลืมเอาขาตั้งกล้องตั้งกล้องนะนะฮะเดี๋ยวขอตั้งแบบนี้ก่อนนะคะขอตั้งวิดีโอแบบนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเอาทิชชื่อให้จอนกันคะ่ะ ด้วยกันค่ะตัมแตง เ w า cook food today นะจอ h ์นเยอ very nice very nice okay good happy you enjoy my cooking จอ h ์นมีความสุขมากเลยวันนี้ทานปลากับมันฝรั่งทอดนะคะฟีดแอนด์ชิคตะจำแตงนะคะตำแตงใส่ปลาค่ะช่วงนี้โควิดทาน ตาแตงเยอะๆจะได้ฆ่าไวรัสโควิดไม่รู้จริงหรือเปล่านะคะทานเผ็ดก็ทําให้อ้วนเพราะกินข้าวเยอะค่ะโอ้ไนซ์ซอง I love t ด i s s o n จำแตงมมละกกอก็แพงอะคะ่ะตอนนี้ระดโควิดลูกหนึ่งก็ห้าปอนสี่ปอนกว่าหกปอนกว่ายิ่งตอนช่วงโควิดนะคะเจ็ดปอนกว่าลูกเล็กๆเ,เองค่ะ กาหั่นมะทานตำหัวตำแตงตำแครอทตำผล,ลมไม้แฉนนะคะ troubles, ก็แก้กัดได้ค่ะก็อร่อยดีนะคะนอยู่เมืองนอกไม่รู้จะไปไหนก,ก็ความสุขเล็กๆน้อยๆคือการทานอาหารอยู่พร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวทานอาหารที่เราชอบ<า>น,นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องเลิศหรูราคาแพงๆนะคะอาหารที่เราถูกใจ John I say about in happiness is eat food together with family right and what what food we like we love right mm hmm. don't matter expensive or cheap you know <Yeah. S 1> what food we cook and we like it we love it that happiness already yeah อยู่เมืองไทยเราก็มีคาราโอ,อกเกะให้ร้องมีร้านอาหารไปนั่งฟังเพลงเดี๋ยวที่นี่ก็ต้องในลอนดอนนะคะแล้วก็แพงมากทำงานมาวันไม่กี่บาท ก็ไม่ไหวค่ะไปเสียอย่างนั้นเปิดเพลงเอานะคะฟังเอาอยู่บ้านทำอาหารที่ตัวเองชอบนั่งทานชมวิวทิวทัศนะ์ะทองฟ้านะฉันชอบมองทองฟ้านะคนะทำให้ใคลเครียดได้นะวันนี้ทองฟ้าสวยนะ ว่าจะทอดไก่ฮะกะ็เลยเดี๋ยวจะไม่ทันจ้อนทานไปแล้วก็เลยเออทานจำแจงก็พอแล้วโอ <was> ้ยอยู oh, you enjoy, you ่เอ็นจอยอยู่อีทจทัวโอ้แกมีความสุข กินปลาหมดจะหมดสองตัวเลยปกติกินไม่หมดนะนเนี่ยมาเลยก i v e some feed to m ี p l e a อลิซาเบต์ not too much Okay, thank you น่ะแชร์ปลาตะจนนี่ยอยู่เมืองนอกได้กินตำแตงต้มตำปลาต้มตำกะปิโอ้แค่นี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ ุดยอดแลวค่ะนี่ก็ตัดหัวปลาออกว่าจะทำต้มยำหัวปลานะต้มทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวไว้ทานมื้อต่อไปได้คนะ่ะสดอากาศเย็นๆอย่างนี้นะคะสดน้ําต้มยำร้อนๆโล่งดีคนะ่ะยัาไม่จำเป็นต้องทิ้งนะคะหัวปลา ทำซ้มยำน้ำใส่้มยำน้ำข้นแล้วแต่ใครชอบนะคะสดร้อนๆแล้วก็มีคุณค่าทางอาหารด้วยค่ะหัปลาเราสามารถสร้างความสุขเล็กๆน้อยๆได้นะคะอะไรก็ได้เช่น การปลูกดอกไม้อย่างเงี้ยค่ะทำให้เรามีความสุขเห็นแล้วมีความสุขนะคะแค่นี้ก็เพียงพอแล้วไม่ยจำเป็นต้องไปใช้ใจ่ายเงินเยอะแยะนะคะ Oh you enjoy you eat all good good นะครับ today you eat all good You enjoy it จ <c> ำ <oughs> แตงต <c oughs> อนนี้โควิดก็เริ่มระบาดอีกรอบด้วยครับก็เริ่มล็อกดาว โควิดอีกาแฮปมอลลรอกดาวนิวคอนเร์ล็กดาวน์แอนด์แวล็อกดาวน์โอ้สแตเชเตร์แมนเชสเตร์ล็อดาวน์อนด์ซลอนดลล็กดาว ินอาหารแบบนี้ก็หายคิดถึงเมืองไทยได้นะคะันพรุ่งนี้ว่าจะทำแกงหออนะะ่อไม้ค่ะจะได้สดร้อนๆกาศหนาวค่ะกาศหนาว่าก็เริ่มเจ็บ ดู Enough, mm ้ซ hmm. yeah, yeah. okay. okay, okay. mm ัิเนี่ย้ามีเ e e e โอเคโอเคดไฟดวไฟดโอเค่าน้นโบนสอโอเคกาแกอิ่มหว่ากินเยอะนะคะเนี่ยปกติแกก็จะกินไม่ค่อยเยอะแต่ว่าน้าหนักขึินเพราะว่ายา แล้วก็มันดื่มเบียร์ก็เลยทำให้ท้องป่องไงซองวัต t kind of <S, s the name song What's t name brother in arms brothers in arms so oh, nice i never heard that mm -hmm. song said something about war All right. But butter, <laughs> oh right what he lost the battle he lost the battle brother. of fire oh between now 嗯，中。 You look relaxed today John. <laughs> you look relaxed today. <laughs> yeah because the nurse what the doctor call you. What's about uh your cancer? Still there. Yeah but better. Getting better. วันนี้หมอโชว์หาแกแกก็เลยบอกว่า cancer ที่ตอบรุกมาแกไม่รุกลามแล้วก ดีขึ้นเยอะแกก็เลยผ่อนคลายนะคะเลยไม่เครียดวันนี้เลยกินข้าวได้เยอะแล้วก็มีความสุขขึ้นมาบ้างเพราะว่าแกกังวลแต่ว่าแกจะตายเพราะไอ้มะเร็งต่อมรูปหมากแกเนี่ยนะ,อะบอกแกคิดมากยิ่งคิดมากมะเร็งมันก็ยิ่งลามวันนี้แกก็เลยเริ่มคลายเครียดได้นิดนึงว่ามะเร็งแกไม่ได้ลาม แล้วก็หมอบอกว่าเช็คแล้วมันดีขึ้นนะคะ John can you uh, explain about d o c t o a l l you what she said? Uh, not much really she said you know there is signs of my cancer getting better but still a long way to go mm. um, I have um, side effects h i c are not very nice mm. Okay, okay, but, uh, it's still open, so. All right. okay, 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 John, say bye-bye to everybody. Bye-bye. See you next clip. Okay, bye, too, everybody. Everybody. Bye. bye, everybody. Bye, everybody. Bye.